และแล้วงานหนุมานก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จสมบูรณ์ ปกติเขาสักกันขาวดำนะ ลองใส่สีดู น้องบอกอยากได้สี จัดให้ครับ งานนี้ประมาณสิบรอบ โดยประมาณประมาณสิบรอบเลย ใช่ป่ะ สิบรอบอืม ศิลปะไม่มีคำว่าถูกผิดนะครับ แทงตามความรู้สึกนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สักลายงานมือ ปากน้ำสมุทรปราการ